สวัสดีครับ ในตัวอย่างวันนี้จะพาใช้ Profiler ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ใช้ Captcha ไปแล้วนะครับ Captcha ก็คือ ก็ไอตัวดักสแปมนั่นแหละที่เราใช้กันนะครับ ดักสแปมตามเว็บ ทีนี้เราจะมาใช้ Profiler นี่อันนี้คือ Captcha ช่างหัวมัน Profiler เป็นการดัก เขาเรียกว่าดู ดูการทำงานของโปรแกรมอย่างละเอียดยิบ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  ยิบขนาดไหนนะครับ ยิบมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเอาหน้า Captcha ดีกว่า เอา view ตัวนี้ index dot P H P ใส่เข้าไปเลยนะครับ new เล่นๆ profiler แค่นี้แหละนะครับ เขียนแค่นี้เกิดอะไรขึ้น มาดูกัน ตูม จะเห็นว่า Kohana Loading ใช้เวลา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ วินาที รวมเวลาทั้งสิ้นแล้วก็รวม Memory Execution Time ใช้เวลาไปทั้งหมด ศูนย์จุดหนึ่งสามศูนย์ วินาที และใช้หน่วยความจำแรม หนึ่งจุดสามเจ็ด เมกนะครับ ไม่มีการ Query Database ใดๆ ข้างล่างก็จะบอก Session ว่าตอนนี้มี Session อยู่ เจ็ดแปด ตัวตามนี้ อาจจะไม่มีประโยชน์ในหน้าจอนี้ แต่ Copy เอาคัดไปแล้วกัน ลองดูที่หน้า หน้า Book แล้วกัน หน้า Book Index ไม่เท่ไม่เท่ เอาหน้าไหนดีวะ เอา Book แล้วกัน Book Index นะครับ ใส่ข้างล่างนี้ แล้วก็มาทดสอบกัน Book ก็ปกติใช่ไหมครับ ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็โชว์หนังสือธรรมดา แต่ข้างล่างครับ บอกละเอียดยิบ System Initialization ใช้เวลาไปเท่าไหร่ Controller Setup ใช้ไปเท่าไหร่ Controller Execution ใช้ไปเท่าไหร่ ใช้แรมเท่าไหร่เท่าไหร่ เห็นหมดละเอียดยิบ สิ่งที่เท่กว่านั้นครับ เราจะเห็นการ Query ว่านะครับ มันใช้ Query คำนี้ ใช้เวลาไปเท่าไหร่ ได้ Record มากี่อัน สรุปว่าหน้าจอนี้ใช้ Query ไปกี่ตัว เราจะมองเห็นทั้งหมด เก้า Query นะครับ total เก้า ได้มา สิบสอง Record ทำให้เราสามารถ Optimize Query เหล่านี้ได้ เพื่อให้ยุบลงอีกนะครับ หมวดหนังสือ books books วน loop แล้วอ่านหมวดขึ้นมา ตอนนี้มันกี่ query เนี่ย มันบอกว่ามีอยู่ เก้า query นะครับ เก้า query ซึ่งก็จะเสียเวลาพอสมควร เราก็จะ optimize นะครับ เดี๋ยว optimize ให้ดู book อืม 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 เดี๋ยวนะ โชว์ยังไงวะเนี่ย อ๋อ โชว์หนังสือแล้วก็แสดงหมวด อ๋อ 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 เราก็จะสามารถเขียนคำสั่งเพื่อที่จะใช้ เอส คิว แอล ตรงๆ เพื่อที่จะ join table อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อจะ optimize คำสั่ง เอส คิว แอล ของเราให้สั้นลง ช่างมันนะครับ จุดสำคัญของ Profiler คือดู ดู Query ได้ ดู Memory ดูเวลาที่ใช้ได้ ทีนี้ เดี๋ยวให้เทคนิคครับ ผมให้เทคนิค ไม่มีขายครับเทคนิคนี้ ไม่มีขาย ผมให้ execution time execution time นะครับ execution time คืออะไร คือเวลาที่ประมวลผล โป้ง ผม refresh เอ๊ะเอ๋เดี๋ยวนะ โอเค ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า คือเวลาที่หน้าจอนี้ใช้ประมวลผลนะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด อันนี้เป็นหมัดเด็ดนะครับ เป็นหมัดเด็ด ถ้าไปที่เว็บผมจะสังเกตเห็น ข้างล่างจะมี execution time ตรงนี้ครับ เวลาประมวลผล ศูนย์จุดหกเจ็ดหนึ่งเจ็ด วินาทีตรงนี้ ผมก็ใช้คำสั่งง่ายๆสั้นๆแบบนี้นะครับ แค่นี้เอง สุดยอด โคฮาน่า ของดีที่ไม่มีใครมองเห็น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะครับ จริงๆคือมันใหม่ก็เลยคนยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ครับ มันก็แค่มันใหม่แค่นั้นเอง จริงๆมันเป็นของดีนะครับ